สวัสดีครับเขียวใบท่อมนะฮะวันนี้มารีวิวตัวหน้าไม้นะครับ Cobra Pistol นะตัวนี้ เป็น Cobra Pistol ที่ใช้วัสดุเป็นโพลิเมอร์นะครับ โดยปกติแล้วทางร้านเนี่ยจะขายตัวอลูมิเนียมนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราตัวพลาสติกก็คือตัวโพลิเมอร์เนี่ยเข้ามาด้วยนะครับตัวนี้ราคาถูกนะครับ เดี๋ยวแจ้งท้ายคลิปนะครับราคาขอเปิดดูก่อน มาแพ็กเกจมาอย่างนี้นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นแบรนด์ของ EK Archery นะครับเป็นแบรนด์ที่เนเธอร์แลนด์นะครับเราขายหลายตัวนะครับทุกตัวของแบรนด์นี้นะครับไป search ดูได้นะครับเราขายทุกตัว วิธีการติดตั้งนะครับอยู่ด้านหลังนะครับวิธีอยู่ตรงนี้นะครับใส่ยังไงอะไรยังไง นะเดี๋ยวมาดูกัน ในกล่องน้ำหนักเบานะครับ ก็ความที่เป็น โพลิเมอร์มันก็จะ มีข้อดีตรงน้ำหนักนี่แหละ มันเบานะครับ เบาก็การพาอะไรไปไหนมันก็ง่ายนะครับ มีฝังตรงนี้นะครับ insert นะครับเป็น insert น่าจะเป็น เหล็กหรือสเตนเลสนะครับขันน็อตไว้1ตัวนะเพื่อที่จะเพิ่มความแข็งแรงนะครับ ตัวนี้ตัวล็อกนะครับ ล็อกตัวนี้น่าเป็นอลูมิเนียมนะไม่ใช่พลาสติกแน่นอนนะครับเพิ่มความแข็งแรงนะครับปกติเนี่ยตรงเนี้ย นะครับจะเป็นจุดอ่อนของหน้าไม้ที่เป็นพลาสติกนะครับก็คือมันจะหักนะครับ แต่เนี้ย แข็งแรงทีเดียวนะครับมีแบรนด์ EK Archery มาให้นะครับศูนย์ หลังนะครับปรับ4ทิศนะครับซ้ายขวาบนล่างนะครับศูนย์หน้าแบบตายนะ มี safe ครับการลั่นไกนะครับเป็นแบบเกลียวนะครับแล้วก็ ยกไกขึ้นมาลั่นนะครับกด safe ก่อนนะครับถึงจะยิงได้นะครับเดินไปข้างหน้านะครับยกขึ้นมานะ ปึ๊บขึ้นมาลั่นไก นะตรงนี้มันก็จะ ช่วยในเรื่องของความทนทานนะครับ ก็คือลดโอกาสที่จะ ถ้าเป็นเซียเป็นอะไรนะครับเป็นโครงพลาสติกเนี่ยถ้าเป็นเซียเป็นอะไรเนี่ยโอกาสที่มันจะหลวมคอนนะครับและลั่นมันก็มีนะครับแต่ว่าการขึ้นสายนะครับต้องขึ้นให้สุดนะครับเพราะบางทีเนี่ยขึ้นแค่นี้นะครับไปปล่อยนะครับมันเกี่ยวนิดเดียวนะครับอาจจะลั่นได้ ดันให้สุดทุกครั้งนะครับ มาดูกันนะครับมีลูกแถมไปให้3ลูกนะครับเป็นลูกอลูมิเนียม ใส่นะครับ สกรีนมานะว่า Cobra System นะครับ EK Archery Research นะ ก็ มีคำเตือนนะครับต่างๆตามมาตรฐานของทางยุโรปเขาอะนะครับ ยุโรปเขาของพวกนี้มันจะต้องมี คำเตือนมีอะไรติดไว้นะครับเพราะว่ามันอันตรายนะครับความเร็วอยู่ที่175ฟุตนะครับก็เรียกว่าแค่พอใช้นะครับ นะไม่ได้ว่า จะเร็วมากมายนะ แต่ก็ถือว่าพอใช้นะครับ มาพร้อมกับ ลิ้มทิพย์นะครับใส่เข้าไปนะครับตัวนี้อย่าลืมใส่นะใส่เข้าไป ใส่เข้าไป นะ เดี๋ยวมาใส่สายกันนะครับ กับใส่ตัว คันนะครับ คันเนี่ยใส่เข้าไปนะครับมันจะมีหมายอยู่นะ ให้ตรงนะ ตรงนี้นะครับ อันนี้ นี่เป็นพลาสติกรองนะครับ การใส่คันเนี่ยต้องระวังนะครับตัวนี้สำคัญนะเพราะว่า ถ้าเราใส่ไม่ตรงนะครับ ตั้งแต่แรกนะการยิงการอะไรเนี่ย มันอาจจะเอียงนะ มันจะเอียงไม่ใช่อาจจะมันจะเอียงนะครับ ใส่ยางรองบนนะครับรองล่างนะฮะ ยางเนี่ยเขามีมาให้2แผ่นนะครับรองบนกับรองล่าง นะ แผ่นเหล็กนะครับอยู่บนสุด นะ น็อตนะครับ ใส่เข้าไป ขันนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องขออนุญาตยืนนะครับเพื่อจัดให้มันตรงจะได้ดูจากด้านบน ถอดแว่นเลยฮะ การจัดระยะตรงนี้สำคัญนะครับ ให้ความสำคัญกับมันเยอะๆนะครับ เพราะว่าใส่แล้วเนี่ย มันจะส่งผลต่อการยิงไปตลอดเลยนะครับ เวลาขันเนี่ยนะครับมันจะขยับด้วยนะเพราะว่า ด้านหนึ่งอ่ะ เป็นแผ่นเหล็กนะครับอีกด้านหนึ่งอ่ะมันเป็นน็อตนะครับมันหมุนแล้วก็มันจะพาให้ขยับกันได้นะครับ ตรวจสอบดูให้ดี อย่างนะครับยังไม่ตรงนะตรงนี้สำคัญนะเน้นเน้นนะเน้นเน้นเลยนะครับไม่ต้องรีบนะครับ จัดให้ตรงไม่ต้องรีบ บางคนประกอบตรงนี้หยาบนะครับแล้วก็ จะทำให้การยิงเนี่ย เห็นไหม ปุ๊บเห็นอะไรไหมห้อยหัว อันนี้เรียวๆเลยนะครับ ถอด ห้อยหัวยิงได้ไม่ยิงได้นะแต่ว่ามันไม่สวย ถอดนะครับใส่ใหม่ ตัวรองนะครับ ปึ๊บ ยางนะแผ่นยางรองข้างล่างหนึ่งแผ่น แผ่นยางนะครับรองข้างบนหนึ่งแผ่นนะครับ จะตรงนะครับแผ่นเหล็กนะครับไว้บนสุดนะครับไว้รองรับ แรงกดนะครับจากหัวน็อต พอมันสัมผัสน็อตปั๊บนะครับ มันจะพาให้เคลื่อนทันทีนะครับไปตามทิศทางการหมุนของน็อตนะครับตรงนี้ต้องจับ ให้ดีนะครับแล้วค่อยๆขันให้มันแน่นลงมาทีละนิดทีละนิดนะครับ มันจะพอดีของมันเองนะครับ น็อต กุญแจกระเด็น เข้าแล้วนะครับ เข้าแล้วก็ขันให้แค่ตึงมือนะครับ อย่าขันจนน็อตหวานอย่างผม โอเค ตึงละนะครับ ต่อมานะครับใส่สายนะครับ สายเนี่ยเวลาใส่นะครับ ดันนะครับเอาเนี่ยดันกับพื้นนะครับ ดันให้ดู ดันลงอย่างนี้นะครับ อันนี้แค่ประคองไว้นะตรงเนี้ย พื้นมันดันยากนะครับเพราะว่าพื้นโต๊ะมัน ไม่ค่อยแข็งแรง แต่เป็นพื้นข้างล่างได้เลย ขอเป็นข้างล่างดีกว่า เนี่ยข้างล่างมันดันง่ายกว่านะครับโต๊ะมันคลอน ใส่แล้วก็ตรวจสอบนะครับดูให้ดีนะเวลาดันเนี่ยดันอย่างนี้นะอย่าดันตรงนี้นะครับ ให้ดันตรงนี้นะครับอาจจะเอาขาเหยียบตรงนี้ได้นะครับ เนี่ย แค่นี้ ก็ เรียบร้อย นะ ตรงเนี้ย จัดให้มันตรงนะครับมันมีเส้นมีอะไรขีดอยู่ถ้าจัดไม่ตรงนะยิงแล้วมันเอียงไม่ใช่อะไรหรอก เวลาขึ้นลำนะครับกดปุ๊บกดล็อกนะครับ ขึ้นนะครับให้สุดนะอย่างนี้นะ สายมันจะเกี่ยวอยู่นะครับ ยิงไม่ได้นะครับติดเซฟ ตัวเนี้ยใช้ลูกได้หลายแบบนะครับ ลูกธรรมดาที่แถมไปแบบนี้นะครับ กด safe นะครับ ปึ๊บดันไปข้างหน้าเนี่ย ก็ยิงได้เลย แว่นก่อน ปึ๊บโอ้โห แน่นๆเหมือนกันนะเสียง ลูก สั้นอย่างนี้นะครับ ยิงได้นะครับยิงเล่นได้นะแต่ไม่ค่อยแม่นลูกสั้นก็ใช้ได้แหละถามว่าใช้ได้ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ เหมือนเดิมนะครับปึ๊บ ปึ๊บเนี่ยติด เอาไปลองฝีมือเนี่ยเอาไปฝึกสมาธิเนี่ย ใส่เข้าไปอย่างนี้ กดเซฟ ยิง นะ ลูกพิเศษต่างๆนะครับ ตัวนี้ ได้ทั้งนั้นนะเดี๋ยวลอง ใส่ดูนะครับ ปึ๊บ อันนี้ไม่มีหัว ใส่หัวก่อนนะครับ หาหัวดีๆใส่สักหัวเซ นะเอาโอเวอร์เฮดก่อน มีอยู่แถวนี้ไหม มีอยู่สักหัวไหม ไปไหนหมดอ่ะ ไม่มีนะเอาหัวนี้แล้วกัน อ๋อนี่ไง โทษที คมนะระวัง ยิงได้นะครับ นี่ กดเซฟ แม่งเสียว เสียวไส้เลยนะครับลูกยิงปลายิงได้ลูกยิงปลาเนี่ยมันจะมีลวดอยู่นะนี่ลวดเห็นไหมเอาออกนะลวดนี้เขาเสียบไว้ให้เป็นรูเอาไว้ให้ท่านผูกเชือกนะครับเวลาจะยิงอ่ะเอาออก เวลาจะใช้อ่ะ เนี่ย ลวดอันเนี้ย เวลาท่านใช้ท่านเอาออกนะครับ เพื่อที่จะผูกเชือกลูกยิงปลาผมไม่ยิงนะ เพราะว่าเดี๋ยวยิงเข้าไปในเป้าแล้วดึงไม่ออกนะครับมันมีเงี้ยง ลูกจะเสีย ลูก หัวใบมีดนะครับ ยิงได้ทั้งนั้นแหละ ปึ๊บ มันทำงาน simple simple นะตัวนี้ทำงานแบบ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ กด safe ยิงลูกมีดแล้วเสียว อ่ะนะ ตัวนี้นะครับ ราคานะ 2,000 เท่านั้นเองนะครับ รวมส่งนะครับ โอนนะ ไม่ใช่เก็บเงินปลายทางนะ เก็บเงินปลายทางขอบวก200แล้วกัน นะถ้าโอนส่งก็ 2,000 ถ้วนนะครับ เอาไปซ้อมไม้ซ้อมมือนะครับ ด้วยเกรดนะครับของนะครับ แบรนด์ EK Archery นะ ก็ถือว่าอาศัยแบรนด์ก็ช่วย QC ของเรามาแล้วกัน นะตัวนี้ patent นะครับนี่ patent หลายประเทศ เดี๋ยวมาดูให้นะมีไต้หวันนะครับ patent ตัวนี้นะครับ ไต้หวัน China แล้วก็ USA นะครับ ลิขสิทธิ์ 3 ประเทศ จดไว้นะคานนี้ก็ น่าจะมีส่วนช่วยนะครับ เรื่องความแข็งแรงนะ ก็โอเคนะครับ ตัวน้องเล็กนะครับ ราคาแค่ 2,000 เองนะครับ กับสินค้า แบรนด์จากเนเธอร์แลนด์นะครับ ขอบคุณมากครับ